เกลือ ขยำนะจ๊ะ ขยำค่ะ ขยำแล้ว ขยำเสร็จเดี๋ยวให้มัน ล้างออกไปหนึ่งน้ำ แล้วค่อยเอามาปรุง ใส่น้ำนิดนึงจะได้ มันจะได้แบบว่าขยำง่ายขึ้น ขยำจนผักสลดไปเลยนะ ใส่นิดนึง ทีนี้มันก็มันขยำง่ายขึ้น ขยำเอาเหม็นเขียวมันออก